ที่คลอง บางปลานะครับ เราก็มี เราก็ใส่ ใส่ไป จะได้ตัวหรือเปล่าครับผม เนี่ย ใช้เป็นฮีโร่เบอร์หนึ่งนะครับ ฮีโร่เบอร์หนึ่งแล้วเกี่ยวที่โฟมเลย ใส่เหยียบ นี้เราจะไปตกปลาที่คลอง บางปลากันนะครับผม วันนี้บินเดี่ยวครับบินเดี่ยว สองคนครับแม่บ้าน ไม่ชวนใครไปนะครับ ครับผม ไปดูจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม มาจากสำโรงนะครับเข้าตลาดนัดเรือบินนะครับ แล้วก็ชิดซ้ายเลย กลับรถใต้สะพานนะครับผม กลับรถใต้สะพานเลย ปึ๊บ แล้วก็ชิดขวาออกไปเลยนะครับรถสูงรอดไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับรถสูงรอดไม่ได้สะพานมันเตี้ย เรียบคลองไปเลยนะครับเรียบคลองบางปลาไปเลย นี่ครับ นี่ครับบางปลาคลองบางปลาครับถึงแล้วแต่ยังไม่ถึงหมายที่เราจะไปนะครับ ยังไม่ถึงพิกัดที่เราจะไปนะครับ เราจะไปข้างในนะครับ ผ่านวัดไปเลยนะครับ ไปหมายของ ที่น้าทีมปักหมุดไว้นะครับ นี่ครับ วัดราชบูรณะนะครับ วัด เนี่ยวัดราชบูรณะหรือวัดบางวัดบางปลานะเขาเรียกกันนะครับ แล้วขึ้นสะพานเลยนะครับ ระวังนิดนึงนะครับสะพานมันชันแล้วก็มันหักศอกลงเลย รถเตี้ยก็ระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับเราจะไปประมาณคลองสิบ คลองเก้า
สวัสดีครับพี่ พี่ๆที่รักในการตกปลา ชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ ของตกปลาพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาที่คลองบางปลานะครับ สำหรับคลองบางปลาตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณคลองเจ็ด นะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับนานาตกปลาก็เยอะเหมือนกันครับ มีนานามาตกหลายท่านเหมือนกัน ตกได้ทั้งคลองเลยนะครับ มาดูสภาพหมายกัน นี่ครับ มีนาท่านหนึ่งก็ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนหน้าฝั่งนี้ก็ใช้เบ็ดตาข่ายกันนะครับ ส่วนรถเราก็จอด ข้างถนนเลยนะครับ ขึ้นเขาขึ้นมาใน นี่เลยนะครับ ขึ้นมาตรง ข้างที่ตกปลาเลยนะครับ นี่ครับผม สภาพไม้ คลองเจ็ดนะครับ รถก็จะวิ่งนิดนึงนะครับ นี่ครับ ผ้าหมายไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับก็รอชมกันนะครับ รอดูรอชมกันนะครับ นี่ครับลงไปหกคันนะครับ ลงเบ็ดไปหกคัน รู้จะมีตัวอะไรมากินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือคือว่ามามาพักผ่อนกันนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้าเกิดมีปลากินจะถ่ายให้ชมนะครับผม ดูการผสมเหยื่อนะครับ เตรียมโลใส่ไปครึ่งถุง ก็ ลำบ่มหนึ่งถุงใส่หมดเลยนะครับ ลำบ่มหนึ่งถุงใส่ไปหมดเลย ก็ ไข่เขียวมะพร้าว ใส่หมดเหมือนกันครับผม อย่าเก็บกลับด้วยนะครับเรียบโลใส่หมดไปเลยครับ ดูจะมีตัวหรือเปล่า นมโรงเรียนครับผมนมโรงเรียน ไม่รู้เสียยัง เสีย เสียเก่า เลย โอเคครับ ขอใช้เป็นกิโนเบอร์หนึ่งนะครับ กิโนเบอร์หนึ่งแล้วเจียวมิดโฟมครับ ขอสามทาง นี่ครับผม ไม่ต้องก้อนใหญ่นะ เจียวเม็ดโฟมอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเลย นี่ครับผม ครับผู้ชมครับเรามาลงไม้แรกกันเลยครับ ลงไม้แรกกันแล้วนะครับทุกคน สำหรับคันที่ใช้ก็คือ อาชิโน่โคนขาวนะครับสี่คัน แล้วก็ อาชิโน่โกสปาตัน สองคันนะครับ ลงไปแล้วนะครับไม้แรกมารอชมกันเลยนะครับ มาแล้วครับปลาตัวแรก ซักเกอร์ครับ โอ้โหกินแน่นด้วย มาแล้วครับหน่วยก่อกวนครับ หน่วยก่อกวนทางน้ำมาแล้ว มีเรือนะครับมีเรือมา นี่ครับหน่วยก่อกวนเรา ปลายิ่งไม่เข้าอยู่นะครับวันนี้มีหน่วยก่อกวนมาก็ได้เกมเลยนะครับวันนี้ นี่ครับหมายเดิมนะครับ เราย้ายหมายนะครับจากข้างในนะครับ มาข้างนอกเลยครับเป็นหมายเดิมที่เราเคยมารอบแรกนะครับรอบก่อน นี่ครับเขาเรียกหมายสังทอง ลุงสังทองเขาจะยกยอนะครับ ยกยอ เจจะหมานมากนะครับ อ่าเรากลับมาหมายเดิมดูที่จะเป็นยังไง จอดรถก็จอดข้างถนนนี้เลยนะครับหน้าวัด ไม่มีที่จอดรถนะครับแอบแอบข้างทาง ข้างทาง นี่ครับ หน้าวัดบำรุงราษฎร์ ลงหกคันเหมือนเดิมนะครับผม อ่ามาดูกันว่าจะมีตัวไหม เออคนเฝ้าเบ็ดนั่งอยู่นี่ครับคนเฝ้าเบ็ด อ่ามาลองดูครับ กินแล้วนะครับไม่รู้ปลาอะไร หยับแล้วนะครับ ไม่ทัน แล้ว ตัวแรกหลุดนะครับ มีลุ้นครับมีลุ้น มีปลาเข้าอยู่นะ รอลุ้นกันต่อครับผม มาตัวแรกครับผม ไซเอี่ยบไซเอี่ยบ นี่ก็นั่งเงียบอยู่นะครับ ได้ปลานิลน้อยมาสองตัว ไซเอียบ มาแล้วครับ สายป่วนคลองบางปลา <coughs> สายป่วนคลองบางปลามาแล้ว เนียนเนียนเนียนมาแล้วครับ แล้ว ทูครับปลาทู เบ็ดสองตัวครับปลาทู ปลาทู ละเอียด ครับผม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
สายป่วนคลองบางปลา คันหนึ่งไป คันหนึ่งกำลังจะมา มาแล้วครับแอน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 มาแล้ว ปลาหายหมด มาแล้ว ลำเหนือ นี่ครับสายป่วนคลองบางปลา ปลาไม่กินเบ็ดก็เพราะสายป่วน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว กระทูครับ กระทูกระทูซ็อกเกอร์กับคาริน น้อย มาแล้วครับเรือแข่งเรือซิ่ง เรือแข่งเรือซิ่งวิ่งทั้งวัน เรือแข่งเรือซิ่งวิ่งทั้งวันนะครับแข่งกันมานะครับโอ้โหลำที่สองมาทีละสองลำสองลำสองลำ เออเรือแข่งเรือซิ่งวิ่งทั้งวันเอาไปเออสุดยอดเออเออเออ หมดแล้วเดี๋ยวมาใหม่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วคนเดิมเจ้าเก่า เจ้าเก่าคนเดิม ขับไปแล้วมันก็มา เรือซิ่งวิ่งทั้งวัน เจ้าเก่าเจ้าเดิม ปลาที่ไหนจะมากินครับ สิบนาทีวิ่งไปแปดสิบรอบอะนะ เจ้าเดิมเจ้าเก่านะวิ่งทั้งวัน วิ่งไปวันละร้อยรอบ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้ คันหนึ่งไปคันหนึ่งมานะครับ คันหนึ่งไปคันหนึ่งมาแข่งกันมาด้วย คันนั้นก็มา มาแข่งกันแล้วครับแข่งกันแล้วครับ กำลังจะแข่งกันครับ สองคันเลย อันนี้เสีย อันนี้มาแล้ว เออ อันนู้นก็มา สามคัน สามคัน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  จอดเสียแล้วนะครับขี่ไปขี่มาจอดเสียแล้วครับ เรือเสียแล้วครับสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ สงสัยไม่ใช้น้ำมันไดเกียวตู้ที่ ดูผลประกอบการกันนะครับวันนี้ เอาปลานะครับพอได้ทอด พอได้ทอดครับผม เรือมันวิ่งเยอะนะครับมันไม่ค่อยได้มีปลา เบ็ดหกคันนะครับ หลังจากบ่ายสองมานะครับ ไม่กินเลย จนถึงห้าโมงเย็นไม่มีปลามากินสักตัวนะครับอ่าพอได้ทอดครับผม ไซเอียบครับไซเอียบ นี่แหละครับ ปลาเราที่ไปตกมาได้เมื่อวาน วันนี้เราก็มาตากแดดนะครับ ไปทอดกินกับส้มตำนะครับ นี่ ปลาแดดเดียว นะพี่น้องไซเอียบนี่ครับปลา ที่เราไปตกมานะครับ ตำมะโคงครับผม ตำมะโคงแซ่บๆตำเองกินเองนักเลงพอ เข่าครับผมเข่าหอมมะลิโลก นี่ครับมาเด้อกินข้าวน้ำกันครับ